ท่านนั้นอยู่สิถ้าจะหวดถึงขนาดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็นสิขั้นนั้นตอนนี้เขาก็รู้ตัวแล้ว
ก็คืออยู่นิ่งๆ
ตั้งแต่รอบที่แล้วถ้าไม่นิ่งก็โดนแฉ
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว มาแล้วอ่า
ขอดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่ผมเนี่ยเช็คก่อนนะทุกคนนะเพราะคนเนี้ยเขาก็รู้ลึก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 เหมือนกันรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <coughs> ด่วนช่องอานม้าเดือดกัมพูชายิง ยิง
ใครอย่างยิงตะลุมบุ้ง
ยิง เอ่อแล้วก็สลับกับตุรีบุย
ตะลุยบุ้ยเล็ก
ทั้งละบุยทั้ง ทั้งทั้งงืนทั้งทั้งงืน
อืม
ใส่ฝ่ายไทยโดนตอนนี้โดนตรงอานช้างอานม้าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อืม โอ้ตอนนี้ตอนนี้ real time เลยนะผู้ชมนะฮะใครดูหิวแสงตอนนี้คือเราจะรู้แบบว่า real time เลยนะฮะอาจจะรู้ช้ากว่านิดนึง
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
นั่น อันนี้คุยกับใครคุยกับ <laughs> คุยกับตรงนี้มีอ๋อโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องจ้ะพระรันยูรู้เรื่องเด็กชายพระรันยูจะอยู่นิ่งๆพระรันยูรู้เรื่องนะจ้า
เออเออเออ
รู้เรื่องนะจ้ารู้เรื่องนะจ้ารู้เรื่องจ้าโอเคนะจ้า มันเลยจ้า ท่านผู้ชมผมถามท่านผู้ชมหน่อย ชอบไหมที่จัดรายการเนี่ยชอบไหม ถ้าชอบเขียนชอช้างมาชอบไหม
ชอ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 
ชอบชอบอะไรแบบนี้ไหม อ่ะผมถามท่านผู้ชมตอนนี้อยากรู้อยากรู้
ถ้า ถ้าชอบกดถ้าชอบกด
ก็ ชอช้างไง
กดชอ
เออชอบไหม
เดี๋ยวหาตัวชอไม่ได้อีกคนแก่
มันรู้นี่นี่นี่เพราะว่าอะไรมันเป็นการเหมือนเหมือนแบบว่าปลดปล่อย
เออ เออปลดปล่อย
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย แขกรับเชิญเนี่ยเวลาไปรายการอยากจะมีการเซ็นสัญญาเนาะไหมเนาะ
อ่าอ่า
บอกห้ามพูดไม่เออห้ามพูดได้ว่าเออห้ามพูดนู่นพูดนี่เป็นอะไรครับแต่มารายการผมสามารถปล่อยได้เลยใช้ความคิดของตัวเองหรือว่าใครมีเหตุผลอะไรได้เลยตอนนี้คลิปเสร็จแล้วไหนลองเปิดซิลองเปิดซิ
ห้ามพูดไม่สุภาพ เออ เออ เออ
ดังๆ ไหนอ่ะ
สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ดังๆเลยดังๆ
เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ สถานการณ์โดยรวมเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีฝ่ายกัมพูชาได้พยายามสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นอีกครั้งบริเวณพื้นที่ช่องอานบริเวณพื้นที่ช่องอานยืนจังหวัดอุบลราชธานี
อืม
โดยได้ใช้อาวุธสงครามยิงเข้ามายังพื้นที่ของฝ่ายไทยจากบริเวณเนิน หกเจ็ดเจ็ด มายังเนิน หกร้อย และเนิน ห้าสองเจ็ด พร้อมทั้งใช้อาวุธปืนเล็กยิงปะทะเป็นระยะก่อนที่สถานการณ์จะยุติลง ทั้งนี้การปะทะจำกัดวงอยู่เฉพาะบริเวณดังกล่าวแต่ทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังควบคุมพื้นที่อย่างใกล้ชิด ต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกันฝ่ายไทยได้รับแจ้งจากฝ่ายกัมพูชาว่าคณะสังเกตการณ์ระหว่างประเทศ หรือ ไอ โอ ที ของกัมพูชาจะเดินทางเข้าพื้นที่ช่องอานม้ากองทัพภาคที่สองประเมิน ว่าเป็นความพยายามของกัมพูชาในการสร้างเงื่อนไขและยั่วยุให้เกิดสถานการณ์เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ ไอ โอ ที เดินทางเข้าพื้นที่โดยในอดีตกัมพูชามักใช้กลยุทธ์ลักษณะเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในครั้งนี้ก็ยังคงดำเนินการในรูปแบบเดียวกัน นอกจากนี้ฝ่ายไทยยังตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้า บริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศใต้ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะนำเหตุการณ์ไปใช้เผยแพร่ ในเวทีนานาชาติ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะ ทั้งที่จริงแล้วเป็นการกระทำเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายกัมพูชาเอง การใช้อาวุธโจมตีในห้วงเวลากลางวันซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธี แสดงถึงเจตนาอันชัดเจนที่จะยั่วยุให้ฝ่ายไทยตอบโต้ ซึ่งหากฝ่ายไทยดำเนินการตอบสนอง ก็เสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดและถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการกระทำใด ๆ ที่จะตกเป็นประโยชน์ต่อการโฆษณาชวนเชื่อของกัมพูชา แต่ขอยืนยันว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มกำลัง ควบคู่ไปกับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในขณะเดียวกันกองทัพภาคที่สองได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ลงพื้นที่เพื่อช่วยประสานงานอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่ากองทัพจะไม่ทอดทิ้งและพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ กองทัพภาคที่สองจะติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมรายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่อง และขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร โดยติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการของหน่วยงานด้านความมั่นคง เพื่อป้องกันให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคโอ
The Cambodian forces once again
โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออ มีมีมีทหารแถลงภาษาอังกฤษด้วยนะ
แม่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เลิศ มันต้องอย่างนี้
อือฮึเพราะว่าบางคนหรือว่าต่างชาติจะได้รู้
เออสุดยอด ใช่
ต่างชาติจะได้รู้ไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นก็จะไปร้องอยู่นั่นร้องอยู่นั่นน่ะ
ใช่
แม่ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างไงแม่ได้เวลาตะลุยบุยเลยยังต้องต้องเอาแล้วนะ
ฉันว่าไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี่เหรอตะลุยบุยแล้วเหรอ
ไม่เกินอ่ะฉันว่าถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะเขาประกาศยุทธการยุทธบดินทร์มาแล้วนี่อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเขารายงานอย่างต่อเนื่องว่าตอนนี้เขาโดนกระทำอะไรบ้าง
ครับ อืมอืม
อันที่สามก็คือเขายังไม่ไม่ทำเกินกว่าเหตุอันที่สี่เขาก็ยึดกฎบัตรสหประชาชาติ
อืม อืม
อันที่ห้าเขาเตรียมล้อมล้อมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชน
อืมแต่ว่าไอ้พวกไอ้พวกเขมรเนี่ยนะแม่นะมันก็ขนของขนจะลงจรวดมาเยอะเลยนะที่เราเห็นในตามคลิปไอ้เหม็นน่ะ
ใช่ ใช่
อือฮึ
คือถ้าเขมรนะฉันอันนี้คือฉันก็ดูตามดูตามยุทธศาสตร์ของเขามายุทธศาสตร์ของเขามาอ่านประวัติศาสตร์ย้อนไปประมาณสามสิบสามปีเนี่ย
ครับ
ของฮุนเซนเนี่ย
อืม
ปกติเวลาเขาทำเรื่องเกี่ยวกับชายแดนเขาทำแบบนี้แหละ
อืม
ไม่ว่าเขาจะทำกับประเทศอินเวียดนามเขาก็เคยทำแบบนี้แต่เขาโดนเวียดนามหวดกลับทันที
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่แหย่มกับเวียดนามแล้วจนกระทั่งเวียดนามขึ้นรั้ว
อืม อืม
จากนั้นปุ๊บเขาเคยเนี่ยไปแหย่มกับประเทศลาวประเทศลาวก็แค่เข้าไปในป่าประเทศลาวก็ตุ้ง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 ยิง
ใช่ใช่ อืม
ยิงตุยห้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าไปกับประเทศลาวแต่กับประเทศไทยเนี่ยเขาใช้วิธีการที่
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นเด็กยากจนอ่ะ
อืมอืม
เออ
ช่วยหน่อยนะ
เออจะจะจะไม่ได้จะ
ช่วยหน่อยนะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีการแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันตะเข็บยาว
อืม
ตะเข็บชายแดนมันยาว
ยาวมาก
เอ่อพอยาวปุ๊บเนี่ยประมาณตั้งเก้าร้อยกิโลอ่ะเกือบเก้าร้อยกิโลนี่เหมือนจากกรุง
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตะเข็บชายแดนมันยาวเนี่ยมันทำให้ควบคุมลำบากเพราะเราไม่มีกำแพงอะไรขึ้น
อืม ครับ
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ายุทธศาสตร์ของของทางฝั่งกัมพูชาตลอดระยะเวลาเนี่ย
อืม
คือฮุนเซนเนี่ยมันเป็นคนที่คุมอำนาจโดยที่เอาประโยชน์เข้าครอบครัวตัวเองแล้วลูกมันเยอะเมียมันเยอะลูกมันเยอะออกมาเป็นโขลงเลยลูกมันอ่ะ
อืม ครับ อืม โอ้โหใช้เรียกว่าโขง
เออ
แล้วแม่บอกว่าอ่าฮุนเซนเนี่ยได้ไปซื้อบ้านซื้อที่ดงที่ไหนออสเตรเลีย
เรื่องจริงแล้วก็นักข่าวต่างประเทศเขารายงานแล้ว
อืม
ใช่ของเป็นของตระกูลฮุนเลยหลังนึงเนี่ยกี่ดอลลาร์ก็ไม่รู้แปลเป็นเงินไทยประมาณสองร้อยสามสิบล้านดอลลาร์
ครับ ก็สอง
ล้านบาท
โอ้โหก็สองร้อย
หลังคฤหาสน์ใหญ่โต
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเหมือนเกิดอะไรขึ้นพวกนี้เนี่ยแม้กระทั่งคอนโดในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็มีอยู่แถวเพลินจิตอยู่แถวทองหล่อ
อืม อ๋อ อ่ะไม่รู้ได้ยังไง
เอาคนก็รู้กันหมดทักษิณยังรู้เลย
เออ
อ่า
ไม่รู้เลยโรงแรมอะไร
รู้เลยเวลามีพวกแม่ค้าเพชรเอาเพชรไปให้อิบุรานีซื้ออ่ะเออมันอยู่แถวนั้นแหละเออมันได้ได้แพ็คพิกัดนี้แหละทองหล่อ
โรงแรม จริงเหรอ อ่า
เออแล้วก็ลูกสะใภ้
โอ้ยทองหล่อทองหล่อมีไม่กี่ไม่ไม่ไม่มีไม่กี่ที่ไม่กี่ที่ไม่กี่ที่นะถ้าเส้นทองหล่อมีไม่กี่ที่นะ
เมีย มีไม่กี่เออเออเออ รวยรวยหรูหรูเลย
อ่าอ่าอ่าเข้าใจแล้วอ่า
ทองหล่อเพลินจิตแถวนั้นเลยแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็คือบ้านของไอฮุนฮุนมานีฮุนมานีคือเป็นรัฐมนตรีกลาโหมและเป็นลูกของไอฮุนฮุนเซนนั่นแหละ
อ่าอ่า อ่า ครับ อืม
นะแล้วก็มีลูกสาวมีลูกสะใภ้ลูกสะใภ้เนี่ยช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างแถวแถวพารากอนบ้านเรา
ครับ
เดี๋ยวก็พารากอนเดี๋ยวก็เอ็มโคเทียเดี๋ยวก็เนี่ยเดินช้อปปิ้งซื้อแอร์เมสอยู่แถวนี้แหละ
อ่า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  อ่า
เออไอพวกเนี้ยชอบใช้ชีวิตเซเลบอยู่ที่นี่เพราะว่าไปที่เขมรเนี่ยมันไม่รู้จะอวดใครเพราะประชาชนมันยากจน
ใช่ อืม
กระเป๋าแอร์เมสมันหิ้วเนี่ยไม่หิ้วเนี่ยไม่เพราะมันไม่รู้กระเป๋าอะไร
โอ้
ถ้าไทยรู้มันก็จะเดินแบบเฉิดฉายแล้วก็ชอบโพสเฟซบุ๊ก โพสโชว์สวยอ่ะโพสใน
เออเออ
ไอ จี เนี่ยโชว์สวยโชว์รวยโชว์สง่าเดิน
ครับ
ตลอกตอกแตกตลอกตอกแตกหิ้วกระเป๋าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยขณะเดียวกันตัดไปที่ภาพทหารมันตายหมด
อืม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 
สามพัน ศพ
อืม
ตัดไปที่เมียทหารเศร้าหมดอดอยากแล้วก็ตัดไปขี้มันกินข้าวเนี่ยก็กินข้าวต้มใส่ผักบุ้งอ่ะต้มผักบุ้งกินเหมือนหมูอ่ะ
ครับ เหมือนเนป แม่คิดว่าเหมือนเนปาลไหมอีกหน่อยถ้าอันนี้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 ความคิดส่วนตัวผมนะถ้าสมมุติว่ามันอีกหน่อยเนี่ย เขมรจะเหมือนเนปาลไหม
พันเปอร์เซ็นต์เนี่ยโมเดลเนปาลเพราะว่าคนเขมรเนี่ยปลุกขึ้นง่าย
เออ
ขนาดมันหลอกให้มา
ใช่ใช่ใช่
ปลุกขึ้นง่ายแล้วขนาดเนี่ยมันหลอกหลอกให้มันเนี่ยมาสู้กับประเทศไทย
เออใช่ เออ
มันยังมาเลยเพราะปลุกขึ้นง่ายแล้วก็ขนาดมันเนี่ยได้ข้อมูล
อืม อืม
fake news ได้ข้อมูลเท็จเนี่ยมันยังไปเผาสถานทูตไทยได้เลยเมื่อปีสี่เก้า
อืม ครับ
สี่แปด สี่เก้า
อืม
สี่เจ็ดเพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือเขมรเนี่ยมันปลุกแต่ตอนนี้เนี่ยคนที่คุมคุมสื่อทั้งหมดของเขมรเนี่ยคือลูกสาวของฮุนเซน
อืมอืม อืม
ชื่ออีฮุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนามสกุลฮุนซึ่งไอ้นั่นเนี่ยคุมสื่อทั้งหมดมันปิดสื่อ
อืมอืม อืม อืม
มันปิดสื่อที่ตอนเนปาลเผาบ้านเผาเมืองอ่ะมันปิดสื่อ
อืม
มันปิดสื่อเลย
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเหมือนกัน
และ มันมีเซเลบเขมรที่อยู่ฝรั่งเศสอ่ะมันก็ปลุกระดมว่าพวกเราวัยรุ่นทั้งหลายเอาโมเดลเนปาลเป็นที่ตั้งไอ้ตระกูลฮุนมันอะไรเงี้ยมันพูดอย่างนี้เลย
ครับ เออ เออเออ
แล้วมันก็ปิดสื่อปิดโซเชียล
อ่า
อ่าแล้วมันมีนักข่าวของมันสองคนเนี่ยที่อ่ามานักข่าวชายแดนอ่ะเขาก็จริงๆปกติไอ้นักข่าวสองคนนี้มันก็รายงานข่าวไม่ได้ไม่ได้ต่อต้านเขมรหรอกมันก็รายงานข่าวว่าตอนนี้มันอยู่ที่ปราสาทตาเมืองควาย
อืมอืม อืม อ่าอ่า
นะในดินแดนที่เขมรของเราได้ยึดมาอย่างนี้แล้วก็ตรงนั้นตรงนี้ปุ๊บปรากฏว่ากล้องของมันเสือกไปส่องเห็นระเบิด
อ่าอ่า อืม
พี เอ็ม อ่ะมันวางอยู่ตรงข้าง
อืม อ่าอ่าใช่อ่า
เออมันก็ชัดเลยว่าเป็นหลักฐานไงปรากฏไอ้นั่นก็รีวิวไปแล้วก็มันโซเชียลไปทั่วโลกแล้วอ่ะ
อ่า อืมอืม
มีพวกบางคนก็ดูดไปซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้ว
อ่าอ่า
นั่นแหละก็เป็นหลักฐานให้เราเราก็เก็บอีกจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าอีฮุนเซนอีฮุนมาเน็ตจับไอ้นักข่าวสองคนมันไปขังคุก
ครับ อืม
ไปขังคอกเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
บอกว่าอันบั่นทอนความมั่นคงของประเทศเขมรมันว่า
อืม
เออ
<laughs> เออแล้วแม่ผมถามเลยนะ นอนว่าแม่คิดจะได้ที่ที่เห็นฟูเขมร
อ่า
ออกมาบอกนู่นบอกนี่แช่งนู่นแช่งนี่อ่ะมีรูปไหมมีรูปไหมอ่านแม่แม่แม่พอนะแม่แม่พอนะมันจะมีพวกอินโฟน่ะอันนี้ไอ้บอยอันนี้ไอ้บอย
เออ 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 ไอ้บอย
นี่อันนี้ไอ้บอย
เออไอ้บอยเนี่ยตอนนี้เจ๊งบงแล้วน้องสาวมันน่ะทำร้านอาหารอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
นี่ เออ
แล้วอ่ะปกติขายอาหารก็อาหารเขมรกินอะไรล่ะ
อืม อืม
ก็ข้าวข้าวมันหมูไง
เออ
แต่อาหารไทยมันขายอาหารไทยปรากฏว่าคนไทยในญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเนี่ยก็นึกว่าเป็นร้านคนไทยใช่ไหมมีธงชาติไทยติดปรากฏว่าอีน้องสาวของมันเลยเนี่ย
ครับ อืม อ่ะมีไหมเดี๋ยวไปขึ้นเดี๋ยวเพิ่มให้เดี๋ยวขึ้นให้
มีมีอีน้องสาวของมันอ่ะเอาธงชาติไทยอ่ะไปวางเป็นพรมเช็ดเท้าเท่านั้นแหละร้านเจ๊งเลยไม่มีใครแดกของมันเลยตอนนี้ออกมาร้องไห้ร้องโห่แหละ
อืม เออ เออเออเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นคลิปอยู่เห็นคลิปอยู่
เออมันเป็นเออน้องสาวอีบอยอินฟูเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้อ๋อตอนนี้เจ๊งเรียบร้อย
แล้ว เออ
ไอ้บอยนี่กูบอกมึงเลยตอนนี้มึงอะหาแดกกับอินความอินฟูมึงนะตอนนี้น้องสาวมึงเจ๊ง
เออ
ร้านทั้งร้านทั้งร้านเจ๊งแล้วอยู่ที่ญี่ปุ่นไง
เออ ครับ
แล้วปรากฏว่าเป็นเขมรแต่ว่าเอาธงไทยติด
อืม
แล้วก็ขายละขายอาหารไทย
เออ
รวยมาทุกวันนี้กินข้าวดีดีดักก็เพราะว่าเออ ไอ้นั่นไงไอ้นั่นไงอาหารร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น
อืมอืมแล้วแล้วก็มันจะมีที่เอาธงชาติไทยเออไปเป็นเอ
เออ เอาธงชาติไปเป็นพรมเช็ดเท้า อีนี่ร้านนี้เจ๊งเรียบร้อยแล้วอีหานี่อ่าอีนี่แหละ
อนี่นี่ เออ นี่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 
มันมีเสียงมันร้องไห้ด้วยนะ
เออ
เอาธงชาติไทยไปวางเป็นพรมเช็ดเท้า
เออ
หารู้ไหมทั้งคนญี่ปุ่นคนเวียดนามคนเวียดกงคนอะไรต่างๆที่อยู่ในญี่ปุ่นคนไทยในญี่ปุ่นไปกินอาหารไทยที่นี่
ครับ
มีการระดมกันไม่มีใครไปกินร้านมันล้างร้องไห้ชิบหายตายห่าแล้วตอนนี้
อืม ใช่อย่าลืมนะว่าคนไทยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกันมานานนะแม่นะเขาช่วยเหลือกันมานานนะทำแบบเนี้ยเขารู้นะ
ใช่ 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 ใช่
เออ
อินฟูเขมรเนี่ยคือเขาก็ไม่ผิดหรอกที่เขาจะรักประเทศเขา
ครับ
แต่คุณจะต้องรักเนี่ยเวลารักลูกรักหลานรักประเทศรักบ้านรักเมืองรักพ่อรักแม่เราต้องไม่รักอย่างผิดผิด
อืม นี่นี่นี่แม่นี่นี่
เราจะต้องไม่รักอย่างผิดผิดเออต้องไม่รักอย่างผิดผิดไม่ใช่อีนี่นะเออแต่อีกอีกอีกคนนึง
เออ อีกคนนึงอีกคนนึงอันนี้อันนี้อันนี้อีก
เออเออแต่ว่าแต่ว่าแต่
feel นึงอันนี้นิกกี้มารู้ที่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 ด่า
อีก feel นึง เอออีอีตัวเมื่อกี้ใช่
อีกตัวไม่
เออ เอออีตัวเนี้ยอีตัวนี้ใช่เออ
เออเออเออนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ใช่อันนี้ใช่
อีตัวเนี้ยน้องอีบอย
เออมีคลิปไหมต้องมีคลิป
เจ๊งเรียบร้อยมีคลิปร้องไห้เฮ้ย
เออ
เจ้าเจ้าจะได้เฮ้ยจะได้
อู้อย่างงูนะแม่เนาะ
เธอให้อ่ะ
เอออู้ไปเรื่อยไปเปื่อยนะแม่เนาะ
เออ นั่นแหละสรุปเลยเจ๊งเรียบร้อยอินฟูเขมรทุกคนนะฉันจะบอกพวกเธอนะเธอฟังภาษาภาษาพวกฉันรู้เรื่องอยู่แล้วนะ
เออ แคปแม่เลยแคปแม่เลยไปที่แม่เลย
ฉันจะบอก เออ ฉันจะบอกพวกเธอนะ
กล้องนี้แม่นี่
ฉันจะบอกพวกเธอนะอินฟูเขมรทุกคนนะคือเราเนี่ยเป็นอินฟูก็จริงแต่เราเนี่ยจะต้องรู้มากกว่าเราต้องรู้คนกลไกทั้งหมดกลไกทั้งหมดไม่ใช่รู้แค่เขาเรียกว่ารู้แค่ในตุ่มรู้แค่ในอึ่งของมึงมันจะต้องรู้
ครับ
ต่างๆทั่วโลกข้อที่หนึ่งก็คือว่าหนองจานหนองยาแก้วอะไรต่างๆตะเข็บชายแดนตรงจุดนั้นเนี่ยพวกคุณย้อนไปประมาณห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยคุณมาพึ่งพาเราและเราก็นะคะยอมให้สหประชาชาติเนี่ยใช้บ้านเราเนี่ยเป็นที่ดูแลรุ่นปู่รุ่นทวดเธอ
อืม อืม เมื่อก่อนเขมรแดงอ่ะแม่ขึ้นขึ้นอันนี้ขึ้นเขมรแดงเลยลองดูเขมรแดง
ใช่ เออเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองก็คือเมื่อเธอรู้ประวัติศาสตร์ตรงนี้แล้วเธอจงรู้ว่าเราอารีเราดูแลพวกเธอมาแต่วันนี้มันหมดเวลาแล้วเพราะพวกเธอก็เจริญกันแล้วดังนั้นเนี่ยพื้นที่ใดที่เป็นของเราเราก็ต้องเอามาถ้าเกิดไม่เอามาเนี่ยพวกฉันก็จะเป็นเหมือนกับเสียดินแดนแล้วพวกฉันจะมีทหาร
อืม อืม ครับ
ดังนั้นตรงนี้เธอต้องเข้าใจ
อืม
และขณะเดียวกันอันที่สามก็คือว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากฮุนเซนฮุนมาเนตตระกูลฮุนของมึงนั่นแหละ
อืม
มันเนี่ยหาประโยชน์หาแดกกับด่านคาสิโนต่างๆที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนประเทศไทยทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลังเก็บไปเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุก ทุกบ่อนการพนัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเธอจงรู้ว่าการคอร์รัปชันประเทศชาติมันเกิดขึ้นที่ประเทศเธอเองที่เธอไม่เจริญเนี่ยก็เพราะว่าผู้นำประเทศเธอลูกหลานผู้นำประเทศเธอรวยหมดแต่พวกเธอจนกัน
อืม อืมอืม
มันเป็นเรื่องของผู้นำพวกเธอเองและขณะเดียวกันเนี่ยพวกเธอจะให้พวกฉันเปิดด่านเพื่อให้พวกเธอมาตีมาฆ่าประชาชนฉันนั้นมันไม่ได้แล้วเธอจะต้องไปลบเล้าเอากับผู้นำของพวกเธอเองเออ
เออ ครับ มันต้องแบบนี้แม่มันต้องแบบนี้
เออพวกเธอจะมาโทษพวกฉันไม่ได้จะมาเกลียดพวกฉันก็ไม่ได้พวกฉันก็ไม่เคยเกลียดเธอพวกเธอเนี่ยมาเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ตั้งหลายล้านคนยังไม่กลับไปเลยเออแต่ขนาด
นะครับแต่ อืม อืม อืม
มันไม่ได้มาเกลียดธงชาติพวกฉันก็ไม่ได้เออบ้านใครใครก็รักแต่บ้านกูกูเอาแค่นี้กูไม่เอาบ้านมึงหรอกทำไมล่ะเอามาก็เปลืองภาษีกูอีก
ครับ เออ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 
เออ กูจะมาเลี้ยงมึงทำไมล่ะกูไม่เอาหรอกสิบห้าล้านคนนะมึงอยู่ตรงนี้แค่แรงงานมึงมาเจ็ดล้านเนี่ยพวกกูก็ใช้ภาษีประเทศกูดูแลพวกมึงเนี่ยไม่เคยจ่ายภาษีให้ประเทศกูด้วย
แม่พูดถูกและแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้การเข้ามาทำงานเนี่ยมันไม่ใช่มาทางชายแดนแม่
เออ
เดี๋ยวนี้นะตั้งแต่มีสนามบินนะแม่
เออ
เขาเหมือนอ่าเขาเรียกว่าบินจากสนามบินเตโช
เออ
มาทำงานที่เมืองไทยนะ
โอ้ย
เออมันมีนะมันมีนะแม่ผมดูข่าวอยู่นะ เดี๋ยวนี้มันไฮโซนะมันบินเข้ามานะ
สนามบินเปิดสนามบินเปิดแล้วแต่เครื่องบินยังไม่ลง
เออ
เพราะว่ามันไม่มีผู้โดยสาร
เออ งบนี้ก็มาจากจีนนะแม่นะ
เออมันมีแต่ผู้โดยสารพวกพวกนักท่องเที่ยวไปลงตอนนี้ผู้โดยสารนักท่องเที่ยวหายไป
งบจีน
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมไหนจะอันนี้อีกค่าจอดรถอีกไหนจะโกงน้ำหนักอีก
เออ maintenance นะ
โอ้ มันจะโอ้เยอะนะเพราะว่าอย่าลืมนะท่านผู้ชมมันอยู่ที่กัมพูชาจริงแต่แน่นอนว่าคนที่
เยอะนะ
เอ่อจ่ายตังค์นี่คือจีนนี่จีนนะบริหารนะแม่เออนี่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 สนามการบินใหม่เขานะ
เออเออ อ่าอ่า เออ
อวดนักอวดหนา
เออเออ
วันแรกเปิดมาท่านผู้ชมเชื่อไหมเหล่าอินฟูเนี่ยไปทำคอนเทนต์เยอะ
เออ
เออลากกระเป๋าตอกแตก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 นะ
เออเออไปทำคอนเทนต์
เออจะบินไม่ได้บินนะ
เออ
พอเขาให้แบบมีการเก็บตรงเก็บตังค์นะหายเงียบ
<laughs>
หายเงียบหายเงียบเลยหายเงียบจริงๆนะครับแม่ผมถาม
เออ โอเค
รัฐบาลใหม่เนี่ยควรจัดการยังไงกับพวกกัมพูชาพวกเขมรแม่
รัฐบาลใหม่ก็คือเนื่องจากคุณเป็นนักการเมืองแล้วคุณจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการที่ไม่รู้เท่ากับที่ทหารเขารู้ดังนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยชายแดนเนี่ย
อืม ครับ อืม
ต้องทำตัวตรงแล้วก็ให้ทหารเขาในบัญชาการและจัดการและอย่าไปแทรกซึมอย่าไปแทรกแซงและอย่าโทรศัพท์ไปสั่งใครแบบนั้นอีกแค่นั้นแหละ
ครับ อืม ครับ อืม แค่นั้นพอ
เอออย่าไปโทรศัพท์ไปสั่งแทรกแซง
อืม
เออและยุทธการของทางรัฐบาลใหม่เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำได้และ support ในเรื่องเกี่ยวกับการกู้อธิปไตยครั้งนี้เนี่ยคุณจะต้องให้กระทรวงการต่างประเทศนั่นแหละเป็นคนสื่อสารกับทางด้านสหประชาชาติสื่อสารกับทางนานาอารยประเทศถึงเรื่องความจำเป็นถึงเรื่องความอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยวันเว้นวันวันเว้นวันคือทุกวันทุกวันทุกวันไม่ใช่ปล่อยเป็นแบบ
อืม ครับ อืม
dead air อย่างนี้
ครับ
คุณต้องสื่อสารกับชาวโลก
อืม
แต่ขณะเดียวกันคุณจะต้องทำหน้าที่สื่อสารกับชาวโลกทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์โฆษกโคซอยอะไรต่างๆมึงอย่ามานั่งนะเฉยๆตั้งโฆษกขึ้นมาพูดเออ
เออโคโซโคโซอะไรนะโคโซโคซอยเออได้คำศัพท์ศัพท์ใหม่นะโคโซโคซอยเออ
เออ เออมึงนั่งเฉยๆนะโฆษกรัฐบาลที่แล้วอ่ะเหมือนกลัวจากหลุดจากตำแหน่งอ่ะกลัวเขาเลื่อยขาเก้าอี้ไม่พูดอะไรเลย
อืม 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 แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นโฆษกคนใหม่มึงตั้งใครมาก็ตามแต่โฆษกรัฐบาลเสียหนูเนี่ยมึงต้องพูด
ต้องปักแจ๋ว
ต้องปากแจ๋วต้องพูดต้องพูดแล้วก็ต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องพูดสื่อสารสื่อสารต้องมึงต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยแล้วมึงพูดสามภาษาเลย
ถ้าเป็นแม่บุ๋มปนัดดาได้ไหม
ได้เลยแต่ไม่เออได้เลยแม่บุ๋มปนัดดาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแม่บุ๋มปนัดดามันจะไปไหมล่ะเออบางทีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเออมันก็ต้องคือโฆษกการเมืองเขาเนี่ยคุณต้องกล้าในการที่จะพูด
คนนี้ได้เลย เออ บาง แม่คิดว่าเป็นใครข้าเป็นใคร
ไม่รู้เป็นใครแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเป็นใครก็ตามแต่ล่ะมันทำอะไรได้ไม่เยอะหรอกเพราะอะไรพวกใครก็ตามแต่ที่ถูกถูกตั้งไปมีตำแหน่งอ่ะชอบพูดไม่ชอบไม่กล้าพูดกลัวหลุดจากตำแหน่ง
อืม อืม เออ
ไม่พูดอะไรก็จะไม่ผิดอะไรไง
อ๋อ
อ่า
แต่ถ้าพูดนี้มีผิดแน่นอน
มันมีเสี่ยงไงบางคนถ้าเกิดไม่มีสมองยิ่งผิดยากยิ่งผิดง่ายไงเออเวลาคนพูดมันต้องมีต้องตั้งคนมีสมองมีความรู้ด้วยมีทักษะด้วย something like that
อืม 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 เออ something like that ป่ะ something like that ป่ะ
เออ เออนั่นแหละ ไม่รู้ใครเป็นโฆษกแหละ
เออ ครับ
เออ
แล้วแม่ทัพภาคที่สองนะแม่หลังจากจบนี่ไปเนี่ย
บิ๊กเติงไงคนใหม่
คนนี้ก็อ๋อที่ที่ที่เดินอ๋อที่ที่ที่เดินคู่กับท่านนี่ใช่ไหม
คนนี้ คนนี้ เออบิ๊กเติง
ที่ที่ไปกับท่าน
โอ้ยไม่ใช่คนนี้
เออคนนี้ไม่ใช่
อันนี้มันแทคภรัณยู
คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้คนนี้
<laughs> โอ้ยมึง เฮ้ยแล้วแล้วไปเป็นเตอร์โจติงแม่ทัพมันอ่ะ
นางน่ารัก
ฉันอยากนางน่ารักเนาะฉันเนี่ยตอนแรกฉันคิดว่าแกเกษียณราชการไปแล้วฉันกะว่าจะจ้างแกเดือนละแสนสองแกจะมาก็
น่ารักน่ารักมาก ไม่ได้ค่ะไปอยู่
ไปอยู่นู่นแล้ว
ไปอยู่แล้วจ้ะ
เออเจ้า
ไปเป็นอันนี้อันนี้เลย
เป็นเจ้าอันเจ้ากะว่าจะจ้างแกสักสามเท่า
นี่ไปโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วจ้ะเมื่อเช้าจ้ะ
โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นทหาร ราชองครักษ์พิเศษมาได้มาตันเห็นละ
บัตรตันเนี่ยนะ
ไปเห็นละ
ไปนี่นี่
เจ้า
ไปเป็นตำแหน่งแล้วเกษียณไม่ได้เกษียณแล้วไปอยู่กับท่านแล้ว
เออ เออเออ
แม่คิดว่าดีก่อน
ดีสิ
ดีอยู่กับท่านดีก่อนดีกัน
เออดีสิดีสิ
เหมาะเนาะ
เออเหมาะ คือตำแหน่งนี้เนี่ยเพียงแต่ท่านจะท่านก็จะต้องออกมาเขาเรียกว่าออกมาแบบว่าออกมาแบบว่า
สามารถ action ได้ก่อนแม่
action ได้ action action ได้กับเนี่ยที่ที่ไปตามที่ต่างๆโรงโรงเรียน
ได้ อ่าได้
อ่าเขาเรียกว่าไปเป็นนักวิชาการไปให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาที่ให้ความรู้อ่ะ
อืม ครับ
เออส่วนได้แค่ไหนไม่แค่ไหนท่านก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งว่าเหมาะสมอะไรแค่ไหนแต่ว่าการไปพบกับเยาวชนไปให้ข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ดี
อืมอืม ดี ดี
อย่าอย่าขอโทษนะคะคือคือเวลาท่านไปมีตำแหน่งอย่างนี้แล้วเนี่ยเอ่ออย่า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 
อืมอืม
อย่าเก็บไว้ท่านอย่างเดียว <laughs> ควรจะเอาไป
อืม
ทำประชาสัมพันธ์ให้กับทางกองทัพด้วยเออ
อ่าก็คือเหมือนเหมือนทำที่ทำทำมา
ทำหน้าที่ทำทำอย่างที่ทำมาดีที่สุดแล้วเพราะมันทำให้เยาวชนคนมีการศึกษาแล้วก็เด็กๆเนี่ย
เออดีสุดแล้ว อืม
Gen Z Gen Y แล้วก็ Gen อะไรต่างๆเขาเข้าอ่าความเป็นแม่ทัพเนี่ยต้องเป็นแบบเขาเรียกอย่างนี้แหละเป็นอินฟูไปเลยด้วย
แต่แต่ไอ้อย่างก็แล้วแต่ อืม ครับ อืม
เอออย่างเงี้ย
ก็เหมือนส่งเสริมกองทัพบกไปด้วยส่งเสริมอ่าทางสำนักไปด้วยแม่ผมถามหน่อยว่าคนที่จะเข้ามารับภาคสองเนี่ยเป็นคนจะได้
ใช่ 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 ได้ข่าวว่าเป็นคนที่เอ่อบูบุญบูทั้งบูทั้งบุญแล้วก็เป็นคนเด็ดมาก
บู เหมือนกัน
แล้ว character เดียวกันเลยดูกว่าอีก
เร็ว โอ้สวกกว่าแฮม
อู้ได้ข่าวว่าสวกมาก
ก็คือถ้าถ้าถ้าก็คือใส่เลยเต็มที่
เฮ้ยตะลึงตึงตะลึงตึง
หมดเลย
เออแม่รองแม่ทัพภาคที่สองในเขตอีสานใต้นี่นะ
โอ้ เจ้า
ทุกคนเก่งหมด คนคนคนที่ผิว
หวดหมด
ค้ำๆจำได้ก่อน
จำได้
คนนั้นก็เก่งเพียงแต่ว่าอาวุโสน้อยกว่าคนหวด
โอ้คนนี้ดุดุสวกกว่าคน
สวกสวกสวก
ก็เออแล้วสวกคน
คือเข้มแข็ง
ก็คือหวดเป็น
อืม
หวด
หวดเป็นหวด
ก็คือได้หมด
ตบเป็นตบมึงบดีเข้าไปย่ำหัวไม่ตีนมึงโดนตบแน่
ก็ถ้าถ้านักการเมืองมันอุ้นนี่ก็ด่าเหมือนกันหวดเหมือนกันแม่
แน่นอนหวดหวด
เอออันเหมาะขนาดนั้นแม่เนาะ
คือแม่ กองกองกำลังในเขตแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย
ใหญ่
คือเป็นกองกำลังที่อยู่หลายจังหวัดสี่จังหวัดแล้ว
ครับ
มันมีปัญหาเยอะ
อืม
ถ้าเกิดไม่แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่ไม่เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่รักษาดินแดนเนี่ยนะคะถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยดีหรือเป็นคนหาประโยชน์เนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้เพราะตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นตะเข็บชายแดนที่ยาวไกล
ครับ อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันต้องไม่ปล่อยอ่ะถ้าเกิดปล่อยปละละเลยเนี่ยมันอันตรายมากนะ
ครับ อืม
เออ
แล้วแม่อันนี้ผมถามเลยว่า เราบู๊เราบูเสร็จแล้วแล้วเศรษฐกิจอะแม่เศรษฐกิจเฮากับกับฝั่งคุณอ่ะมันสามารถซื้อขายกันได้ก่อนหรือว่าถ้าจะตัดก็ตัดไปเลยแม่
อ่ะ ตอนนี้ก็คือจะต้องเอ่อสามารถสามารถเมื่อหลังจากแก้ปัญหากันได้เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ก็สามารถเปิดด่านได้แล้วก็เปิดด่านตามช่องปกติ
อืม ครับแม่
ขณะเดียวกันระหว่างนี้เราก็ต้องสร้างรั้ว
อืม
สร้างรั้วก็คือเขาจะต้องสร้างในจุดที่มันเป็นแบบเนี้ยเหมือนอานช้างอานม้าเหมือนไอ้ไอ้ที่ชาวบ้านมันเข้ามาได้ต้องสร้างรั้ว
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
แต่ถ้าหน้าผาหน้าสางอะไรต่างๆอันนั้นก็ไม่ต้องสร้างถูกไหมไอ้มันข้ามมาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม
เหมือนภูมะเขืออย่างเงี้ยเออก็ไม่ต้องขึ้นรั้วแต่ว่ามันเป็นภูอยู่แล้วมันเป็นหน้าผาเพราะฉะนั้นเขาจะต้องอ่าเขาจะต้องสร้างสร้างคือยังไงก็ต้องสร้างเพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ ใช่ หวดลงมาได้เลย อืม
พระน้องนางเธอก็ ตั้งกองทุนขึ้นมาแล้วไง
ใช่
เพื่อช่วยระดมทุนช่วยเออนะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเขาก็ลุยกันหมดแล้วอ่ะอ่าเขา
อืม เขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าอันนี้ก็ไม่ได้
ถูก เมื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินต่างๆท่านลุยขนาดนั้นคิดว่าเรา
เราก็ต้องหวด
เราประชาชนเนี่ยเราจะมานั่งทำอะไรไม่ดูได้สิ
จะนั่งนิ่งมาได้
ตั้งรั้วขึ้นมาพอตั้งรั้วขึ้นมาต่อไปเราสื่อต่อไปพอเราเปิดด่าน
ครับ
เราก็ค้าขายการตามช่องช่องทางปกติ
อืม
เออกูก็เปิดด่านมึงมากกูก็เก็บค่าด่านกูกูออกไปมึงก็เก็บค่าด่านกูแล้วมึงก็จะเอามันสำปะหลังมามึงก็ต้องผ่านศุลกากรกูมึงกูเอามันสำปะหลัง
เออเออ เออ
ลักลอบไม่ได้อีกต่อไป
อืม
เออ
เออมีการธรรมชาติมาได้แล้ว
ใช่ธรรมชาติไม่ได้แล้วมึงปิดช่องธรรมชาติทั้งหมดเพราะช่องธรรมชาติคือช่องทางของไอ้พวกที่เกี่ยวกับเนี่ยพวกเทาสีเทาทั้งหลายพวกบุหรี่เถื่อนเลยมึงเลิกแบกได้แล้ว
อืมอืม อืม
เออบุหรี่เถื่อนปลากระป๋องเถื่อนเออแล้วก็ผงชูรสเถื่อนไม่เสียภาษีเนี่ยมึงเลิกได้แล้ว
ครับ เออ เออ
เออ
นะครับ
จี
ได้แม่วันนี้ม่วนขนาด
อ่าม่วนไหม
อาทิตย์หน้าถ้าว่างหรือว่าท่านสสว่างเดี๋ยวผมลองมาเอาเอาคิวมาจนกันนะแม่เนาะ
อืมอืม
แม่ใครได้ใส่อย่างเต็มที่เลย
อืม
นะแม่เนาะวันนี้ม่วนขนาดแม่
ได้ได้ได้เออวันนี้สนุกสนานนะ
นะแม่นะ
สามโมงยี่สิบนาทีแล้ว
ผมมีของให้แม่เหมือนเดิมนี่
ค่ะ
นิกาโอ
นี่กะโอะค่ะ
เอ่อนิกาโอนะแล้วก็มีมีนี่ตัว
อ๋อ โอเคค่ะ
วิธีต้องชัด
ได้ค่ะเอาไปซักหัว
นะครับแม่แม่ แม่เดี๋ยวพี่น้องชาวไปทานะ
เออ
อันนี้อันนี้ละเราไปซาหัว
เออเอาซักหัว
โอ
พอดีพอ้ดี skincare ดร.มัลลิกาไม่มีสั่งหัวพอดีเออไม่มีแชมพู
เอ อแต่ แต่ครั้งหน้าต้องทำ
เออต้องทำ
หัวผมเนี่ยบางแล้วแม่กระบาลเนี่ยบาง
เหรอ ฉันอันนั้นฉันจะทำสเปรย์สเปรย์ฉีดหนังหัวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอได้เดี๋ยวเธอได้เธอได้เธอได้เป็นพรีเซนเตอร์ฉันแน่
จ้ะ
เออ
ก็คือมาดกดำเลย
เออดกดำดุย
นะ <laughs> ดกดำดุยโอเคนะฮะวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ของเรานะครับวิซีน้องฉัดนะฮะซองคู่หน้าใสไร้สิวนะฮะผิวตรงปกนะครับสีขาวหน้าใสนะครับสีส้มลดรอยสิวนะครับผมหาซื้อที่ไหนเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับและที่สำคัญนะฮะแชมพูนิกาโอะนะฮะสามสูตรนะครับผมเพื่อความให้เส้นผมเนี่ยดูดีขึ้นนะฮะสูตรแรกสูตรสมุนไพรธรรมชาตินะครับสูตรที่สองครับสูตรอ่อนโยนนะครับผมสูตรที่สามนะผ่อนคลายอโรมานะจ๊ะสามารถซื้อได้นะฮะในทาง
เออ
Shopee ต่างๆนานานะครับหรือว่าตักปักตะกร้าข้างล่างเราก็มีแล้วนะฮะยังไงฝากด้วยนะครับผมแน่นอนแม่วันนี้ขอบคุณเจ้านะครับขอบคุณเจ้านะครับผม
อืม ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณที่ให้แชมพูด้วยค่ะ
ที่สละเวลาให้ นะครับแล้วก็ขอบคุณนะท่านผู้ชมนะ สามพัน กว่าคน สี่พัน กว่าคนคอมเมนต์ที่เข้ามานะไม่ว่าเป็นช่อง YouTube TikTok นะขอบคุณมากครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค
หมดเสร็จ
อ่ะทุกคน ใครที่อยู่ตรงนี้นะอ่ะอยู่กับแพท
จ๋าแม่สวัสดี ครับแม่ โอ้คนดูนักเคย
เออ
นักตานักว่า
เออเออ ใครที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนสามารถสั่งซื้อตรงนี้ได้นะทุกคนอันนี้ก็ไปซื้อในเซเว่น
จับ
อ่าส่วนอันนี้ก็ไปยืนในช็อปของเขานะคะอ่าส่วนใครที่อยู่ตรงนี้นะ